ชายชาวจังหวัดสงขลาคนหนึ่งร้องขอความเป็นธรรมค่ะหลังจากที่เขาถูกออกหมายจับในคดีสวมบัตรประชาชนเชื่อมโยงกลุ่มทุนจีนสีเทาครอบครัวเองก็ยืนยันบอกว่าเป็นคนไทยแท้เคยผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วโดยได้ร้องขอกลุ่มทนายใจดีให้ช่วยเหลือทางกฎหมายค่ะ ว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์กลุ่มทนายใจดีเปิดเผยถึงการช่วยเหลือนายพนาผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดีแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานและสวมบัตรประชาชนเป็นคนไม่ใช่สัญชาติไทยในเขตพื้นที่รับผิดชอบสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าขณะนี้ได้ประสานกับพี่น้องร่วมสายเลือดและผู้ใหญ่บ้านตลอดจนเอกสารหลักฐานที่แสดงถิ่นที่อยู่ผู้ให้กำเนิดมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อยืนยันว่าตัวนายพนาเป็นคนสัญชาติไทยโดยกำเนิดเคยผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วประกอบอาชีพสุจริตเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง การจับกุมนายพนาคาดว่าเป็นการขยายผลสืบเนื่องจากนโยบายปราบปรามกลุ่มทุนจีนสีเทาสวมบัตรประชาชนและทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย เบื้องต้นพบบุคคลชื่อนายเมคามีชื่อในทะเบียนบ้านเดียวกันมีวันเดือนปีเกิดเดียวกันและมีพ่อแม่เดียวกันกับนายพนาแต่นายพนากลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้และไม่ได้รับการประกันตัว ว่าที่ร้อยตรีชัชวาลยังกล่าวอีกนะคะว่าน่าจะเกิดจากกลุ่มมิจฉาชีพสวมบัตรประชาชนของนายพนาโดยนายทะเบียนกระทรวงมหาดไทยไม่รับรู้เมื่อพนักงานสอบสวนพบเห็นความผิดปกติจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายพนากระทั่งภรรยาและญาติออกมาร้องขอความเป็นธรรมและให้ได้รับการประกันตัวค่ะ